อี แอล กับ RS ครับ ไม่ได้ต่างกันแค่ในส่วนของ รูปลักษณ์ภายนอกชุดแต่งภายนอกเท่านั้นนะครับ แต่พอเป็น อี แอล ครับ เลี้ยว แวบ ก็ไม่ได้แย่นะ แวบ แวบ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้เราอยู่กับนี่เลย รถที่หลายคนน่าจะรอคอย Honda HR-V ในรุ่น EL คันนี้จะเป็น EL ที่มาพร้อมชุดแต่ง Modulo นะครับ เคยพาไปชมกันแล้วตอนงาน preview ของ All New HR-V ตัว EL Modulo มีออปชันต่างๆ เพิ่มเข้ามาเนี่ยของแต่ง สิบแปด รายการนะครับ ก็จะดูเท่มากยิ่งขึ้นเลย ผมถึงขนาดเคยบอกไปแล้วว่า หรือเราซื้อ EL แล้วใส่ชุดแต่ง Modulo ดี ไม่ต้อง RS ก็ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลองขับกัน จะได้มีคำตอบกันเลยนะครับผมว่า EL กับ RS ช่วงล่างพวงมาลัยต่างกันมากแค่ไหน Sensing มีให้เหมือนกัน ไฟน่งไฟหน้าอะไรมีมาให้เหมือนกัน แอล อี ดี ต่างกันก็แค่หน้าตาออปชันการใช้งานเนี่ย ซื้อ EL พอไหมประหยัดไป หนึ่งแสน บาท หรือต้องเป็น RS เพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท ความแตกต่างของ EL กับ RS นะครับ ใครที่อยากดูเนี่ยไปดูได้ในรีวิวในงานเปิดตัวของ EL กับ RS นะครับ เราบอกความแตกต่างไว้หมดเลยว่า E EL RS ต่างกันตรงไหนก็ลิงก์นะครับสำหรับดูรีวิวรอบคัน RS กับ EL เนี่ยเดี๋ยวผมแปะให้ใน description ด้านล่างแล้วกัน ตามไปชมกันได้ถึงรายละเอียดความแตกต่างนะครับผมรวมถึง EL ที่เป็นกระจังหน้าปกติของเขาที่ไม่ใช่กระจังหน้า Modulo เท่ๆแบบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวใส่ไว้ให้รวมข้างล่างให้หมดเลยของ HR-V อ่ะทีนี้เราไปลองขับกันเลยดีกว่าว่าช่วงล่างที่เขาว่าต่างกัน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พวงมาลัยที่ไม่แปรผันมอเตอร์ไฟฟ้า วี จี อาร์ เนี่ย มันทำให้ RS กับ EL ต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้ รถที่หลายคนรอคอยฮอตเหลือเกินส่งท้ายปลายปีกันซะหน่อย Honda HR-V ในรุ่น EL วันนี้ที่เรามาคือ Modulo ถ้าอยากชมรอบคันนะครับ เราเคยพาไปชมแล้วตอนงาน preview การเปิดตัว HR-V ก่อนที่จะเปิดราคากัน อันนั้น Modulo บอกครบหมดว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น EL จะเห็นว่าภายในเนี่ยนะฝาเฟอร์เขาเป็นสีขาวซึ่งสำหรับผมเนี่ยทำให้รู้สึกว่าตรงเนี้ยพอมันไม่ใช่สีดำอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเท่าเป็นสีดำอะนะ ทีนี้ครับในส่วนของสเปครายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยตัว Honda Sensing นู่นนี่นั่นเนี่ย เราได้ลองเอาไว้ครบแล้วตอนที่เราขับ RS วันนี้ EL อ่ะเน้นเลยคือช่วงล่างกับพวงมาลัย เพราะว่าเป็นจุดสำคัญที่แตกต่างกันใน E EL แล้วก็กับ RS นะครับ ช่วงล่างของเขาจะมีการปรับจูนค่า K ให้ ตามสเปคนะ ต่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับช่วงล่าง ส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็จะไม่มีพวงมาลัยแปรผัน วี จี อาร์ ไม่มีต่างกันเยอะหรือเปล่า สรุปสั้นๆแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้รถที่ขับสนุก ไป RS ครับเพราะช่วงล่างกับพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะตอบสนองการขับขี่ได้ดีมากเลย แต่ถ้าเป็น EL ถามว่าใช้งานเพียงพอไหม เพียงพอนะครับ แต่ในจังหวะที่คุณอาจจะอยากบวกหน่อย จังหวะที่อยากจะเปลี่ยนเลนเร็วๆแบบนี้ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าพวงมาลัยเนี่ยตอบสนองได้ไม่ดีเท่า RS แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจะมีอาการให้ตัวที่มากกว่าแบบชัดเจนมากๆ อันนี้คือสรุปไวๆถึงความแตกต่างของช่วงล่างและพวงมาลัยระหว่าง EL แล้วก็ RS ครับ ด้วยค่าตัวที่ต่างกัน หนึ่งแสน บาทเนี่ย ผมมองว่าอย่างนี้คุณผู้ชม ถ้าเป็นผมซื้อ ผมจะซื้อ RS ไปเลย ช่างแม่งหลังคากระจกที่ผมไม่ชอบ แต่ผมอยากได้รถที่ทำให้ผมรู้สึกอยากขับมันทุกวัน อยากขับแล้วในจังหวะที่อยากจะสนุก อยากจะบวกหน่อยเงี้ย RS จะให้ความมั่นใจของพวงมาลัยและช่วงล่างได้ดีกว่านะครับ ส่วนตัว Honda Sensing เนี่ยไม่ต้องห่วงทำงานได้ดีมากๆสำหรับผมระบบ safety อย่าง Honda Sensing ใน HR-V เนี่ยทำงานได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะ ความละเอียดของการดึงรถกลับเข้าเลน สามารถที่จะประคองรถให้อยู่ในเลนได้ตลอดการเข้าโค้ง โดยที่คุณไม่ต้องบังคับพวงมาลัย จะมีก็แค่ตัว Adaptive Cruise Control ของเขาที่ระยะที่ใกล้ที่สุดเนี่ยจะไกลไปเท่านั้นเองทั้งหมดนี้มีรีวิวให้ชมแล้วในการขับขี่ตัว RS ครับวันนี้มาดูกันการทำงานของตัวช่วงล่างและพวงมาลัยดีกว่า EL กับ RS ครับไม่ได้ต่างกันแค่ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกชุดแต่งภายนอกเท่านั้นนะครับ ยังมีในเรื่องของน้ำหนักตัวรถ ในเรื่องของความห่างของฐานล้อ อย่างเช่นถ้าเป็นตัว EL กับ RS เนี่ยน้ำหนักตัวรถจะต่างกันอยู่ประมาณ สามสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว ล้อแม็กถ้าเป็น EL Max สิบเจ็ด ถ้าเป็น RS Max สิบแปด ความห่างของระยะล้อเนี่ยจะต่างกันอยู่ประมาณ สิบ มิลลิเมตรนะครับผมถ้าจะไม่ผิดเนี่ย RS จะมีระยะห่างของล้อเนี่ยที่ใกล้กว่า EL ประมาณ สิบ มิลลิเมตร เรื่องการตกแต่งต่างๆ ช่างมันนะครับอ่ะมาดูเรื่องการขับขี่ดีกว่าเครื่องยนต์นะครับไฮบริด หนึ่งจุดห้า เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมีมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ตัวหนึ่งทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานจากเครื่องยนต์ชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่ อีกตัวหนึ่งรับไฟจากแบตเตอรี่และปั่นลงล้อ การทำงานของ Honda eHEV เนี่ยเน้นการใช้พละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก นั่นหมายความว่าเขาถึงเคลมพละกำลังสูงสุดแรงม้าของเขาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร การทำงานแบบ parallel เนี่ย เท่าที่ถามวิศวกรมาคำตอบทั้งหมดพวกนี้เราเคยตอบไปแล้วในการขับขี่ RS เนาะคือมันมีการทำงาน parallel อยู่บ้าง แต่วิศวกรก็ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้นะครับผมว่าช่วงไหนที่มันจะทำงาน parallel กัน ส่วนการทำงานที่เป็น Engine Drive เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออยู่ในรูปแบบของการขับขี่แบบ Cruising Speed หรือการใช้ความเร็วคงที่บนการเดินทางไกลเพื่อลดภาระของมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะเป็นภาระของเครื่องยนต์แทนที่เพื่อที่จะลดการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าลง แล้วทันทีที่คุณเหยียบคันเร่งต่อเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเขาก็จะเข้ามาทำงานต่อ ด้วยแรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เป็นไงดัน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  ทีนี้ครับเรามาดูพวงมาลัยกันดีกว่า ผมอาจจะขอลงที่ความเร็วต่ำนิดนึงครับ เพื่อให้เห็นว่าในตัว RS จำกันได้ใช่ไหมว่าระยะฟรีของพวงมาลัยเนี่ยมันน้อยมากนะครับ แต่พอเป็น EL ครับ เนี่ยระยะฟรีจะเพิ่มขึ้นมากพอสมควรเลยครับ เวลาขับขี่ในเมืองครับ ผมลองขับขี่ในสภาวะการจราจรที่เป็นแบบรถติดนะครับ ผมถนนรามคำแหงอะไรเงี้ย จะรู้สึกได้เลยว่าในความเร็วต่ำที่เราต้องการเลี้ยวเปลี่ยนเลนเนี่ย จะต้องใช้การหักเลี้ยวพวงมาลัยที่มากกว่าในตัว RS แบบชัดเจนครับเนี่ยเดี๋ยวจะลองเลี้ยวเปลี่ยนเลนให้ดูแวบถ้า RS เนี่ยใช้พวงมาลัยนิดเดียวเท่านั้นในการฟึบออกมานะครับ แต่พอเป็น EL ปุ๊บ เห็นไหมแล้วช่วงล่างของเขาครับคุณผู้ชมจะมีอาการให้ตัวที่มากกว่านะครับ ด้วยความที่ RS เนี่ยช่วงล่างเขาอาจจะต้องใช้คำว่า firm มากกว่า มีการคืนตัวที่แน่นกว่าทำให้ในการเลี้ยวในการเปลี่ยนเลนเนี่ยพวงมาลัยกับช่วงล่างมันสอดคล้องกันครับผมเลี้ยวนิดเดียวฟึบไปเลยแม่นๆไวๆแต่พอเป็น EL เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่ทำให้ดูนะครับปุ๊บเลี้ยวแวบก็จะต้องเลี้ยวใช้พวงมาลัยเยอะนิดนึง แล้วก็ตัวรถจะมีอาการให้ตัวของช่วงล่างนิดนึง แต่ถามว่าถึงกับโคลงเหมือน HRV เก่าไหมไม่ไม่เป็นแบบนั้น ผมไม่อยากจะใช้คำว่ามันโคลงด้วยซ้ำอ่ะคือมันจะมีอาการให้ตัวของช่วงล่างแหละแต่มันไม่ถึงกับโคลงโยนอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ช่วงล่างกับพวงมาลัยของ EL เนี่ยเพียงพอไหมสำหรับการใช้งานทั่วไปสำหรับคนที่อยากได้รถขับใช้งานสักคันหนึ่งสาวๆอยากได้ HRV เพราะว่าทรงมันสวยดีอย่างเงี้ยสบายครับ เหลือเฟือเครื่องยนต์เองก็โห อี เอช อี วี นะคุณผู้ชมประหยัดมากๆ ย้ำกันอีกสักทีเคลมอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ด นิดๆกิโลเมตรต่อลิตรนะ ผู้สื่อข่าวนะครับไป test ในทริปที่เราไปหัวหินกันเนี่ยก็ได้กันอยู่ ยี่สิบ กว่าๆเลยนะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยในการเดินทาง จังหวะที่ผมกดบี้บี้เองเนี่ยก็อยู่ สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งก็ยังถือว่าประหยัดอยู่ ใครอยากได้รถใช้งานในทรงที่เป็น บี เอส ยู วี เป็นรถทรงแบบ crossover แบบนี้นะครับ แล้วประหยัดด้วย ขับสนุกด้วย HRV ถือว่าตอบโจทย์ แต่ต้องเป็น RS ในคำว่าขับสนุกด้วย เพราะ EL เนี่ยช่วงล่างกับพวงมาลัยของเขาจะเซตมาแบบเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ในการที่ใช้ความเร็วนี่ครับประมาณหนึ่งความเร็วเดินทางเงี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบอย่างนี้ครับ ตรงไปเรื่อยๆแบบเนี้ยจะรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมีอาการให้ตัวนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นตัว RS เนี่ยมันจะ firm ไปเลยคุณผู้ชม คือช่วงล่างที่เขาบอกว่าต่างกัน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ข้อสงสัยของผมคือไอ้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับพวงมาลัยที่ไม่มีแปรผันเนี่ย มันจะต่างกันสักแค่ไหนเชียว ซื้ออย่างนี้ผมซื้อ EL ก็พอแล้วหรือเปล่า กลายเป็นว่าความรู้สึกของ EL กับ RS ครับ ในด้านของช่วงล่างและพวงมาลัยเนี่ย ถือว่าต่างกันแบบรู้สึกได้แบบชัดเจนต่างกันมากพอสมควรเลยนะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าโหเยอะมากเลยเดียวสำหรับช่วงล่างแล้วก็พวงมาลัย ถ้าผมซื้อผมจะซื้อรุ่น RS ผมจะเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ว่ารถอย่าง Mazda เนี่ยครับเป็นรถที่ผมยืมมาเนี่ยแล้วผมจะชอบขับมากเลย เป็นรถที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากขับรถอ่ะผมอยากใช้รถอยากขับรถเพราะมันขับสนุก มันขับแล้วมั่นใจ Honda hr-v นะครับในรุ่นของ RS เป็นแบบนั้นเป็นรถที่ผมขับแล้วรู้สึกว่า ขับสนุกอยากขับ แต่พอเป็น EL เนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ไม่ได้รู้สึกมากเท่ากับ RS แต่ถามว่าเปรียบเทียบกับตัวมันเองแล้วเนี่ยมันดีขึ้นมากขนาดไหน ผมก็จะเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า โอ้โห มันดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมนะดูเสียงดังไม่ต่างกัน <laughs> ระหว่าง RS กับ EL เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง เสียงเครื่องดัง โอ้แต่พอจังหวะบวกเนี่ยคุณผู้ชมยิ่งชัดเลยว่า ช่วงล่าง RS เนี่ยมันกระชับกว่ามัน firm มันมั่นใจกว่าแบบเยอะมาก แล้วจริงๆเบาะรองนั่งของ HR-V เนี่ยมันมันยาวกว่านะ ผมลองนั่งชันขาดูใหม่แล้ว เออ มันก็ติดขาอยู่นะ ตัวเบาะรองนั่งข้างล่าง แต่ถ้าเป็นคอร์สเนี่ย ชันขาปุ๊บแล้วมันก็ยังลอยอยู่อะโอ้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 โยมถ้าเป็น RS เท่าที่ลองนะ จังหวะอะไรแบบนี้มันจะบวกได้เยอะกว่า ถ้าอย่าง EL เนี่ย จังหวะเนี่ยโยนโค้งเมื่อกี้ครับผมแล้วกดคันเร่งออกมาด้วยเนี่ย มันจะลอยๆหน่อยแล้วก็ไม่ได้แย่นะ แค่ว่า RS มันมั่นใจกว่าเยอะจริงๆ ถ้าคุณหงุดหงิดว่าไม่ชอบหลังคาเนี่ย เหมือนผม ผมก็รู้สึกว่าอยากได้ EL มากกว่า เพราะผมไม่ชอบหลังคากระจกของ RS แต่พอขับ EL แล้วผมรู้สึกว่า โอเค RS ก็ได้ หลังคามันไม่เป็นไร เพราะมันคงไม่มี EL Plus มั้งคุณผู้ชมตัวเนี้ย EL Plus ที่แบบไม่มีหลังคากระจกแล้ว แล้วได้พวงมาลัยกับช่วงล่างอ่ะ คงไม่มีนะ ถ้าเป็น RS นะครับ อย่างเนี้ย ผมจะวืดสามเลนเลยอ่ะ มั่นใจ ถ้าเป็น EL เนี่ย ขอไปแบบทีละเลนดีกว่ามันก็นั่งสบายอยู่นะ ช่วงล่าง EL เนี่ย เหมาะกับคนที่ขับรถเรื่อยๆจริงๆครับ ช่วงล่าง EL แบบสบายๆ ไม่กระชับมาก แล้วแต่คนชอบต้องบอกว่าที่ผมบอกว่าผมชอบ RS เนี่ย คุณผู้ชมอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ อาจจะชอบ EL ก็ได้ นิสัยการขับรถ นิสัยความชอบช่วงล่างคนไม่เหมือนกันน่ะ แวบ แวบ ทีนี้ ไหนๆก็ เพิ่งกลับมาจากทริปที่เป็น Corolla Cross จี อาร์ ใช่ไหม ผมจะเทียบ จี อาร์ กับ RS ให้ฟังด้วยแล้วกัน สำหรับ จี อาร์ กับ RS เนี่ย นิสัยช่วงล่างครับ คนละเรื่องเลย เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร กับ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรเนี่ย HR-V มี สมรรถนะในการขับขี่สำหรับผมคือมั่นใจมากกว่า แต่ในเรื่องของช่วงล่าง ถ้าคุณชอบช่วงล่างแบบแข็งๆหน่อย ตึงตังตึงตังหน่อย Cross จี อาร์ จะตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ช่วงล่างที่แน่นนะครับ นุ่มๆหน่อย แล้วข้อได้เปรียบเนี่ยของ HR-V เลยคือพวงมาลัยแปรผันของเขาเนี่ย ก็จะบอกว่าอันนั้น HR-V จะตอบโจทย์มากกว่า แต่ส่วนตัวผมถ้าเอา Cross ที่ไม่ใช่ จี อาร์ มาเทียบกับช่วงล่าง EL ผมรู้สึกว่าผมจะชอบช่วงล่างของ Corolla Cross ปกติมากกว่าช่วงล่างของตัว EL นะครับ เพราะว่า EL เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีการให้ตัวที่เยอะกว่า Corolla Cross แต่ถามว่านุ่มนั่งสบายไหมใน EL นุ่มนะฮะนั่งสบาย โดยเฉพาะสำคัญเลยคือตำแหน่งท่านั่งแล้วก็เบาะ ถ้าเป็น Cross เนี่ย ท่านั่งของเขาครับ มันจะเป็นท่านั่งเหมือนคุณนั่งเก้าอี้เครื่องบิน ผมพูดแล้วในตัวรีวิวของ Corolla Cross จี อาร์ นะ นั่งเก้าอี้เครื่องบินคือคุณไม่สามารถที่จะยื่นขาไปข้างหน้าได้ ผมที่เป็นคนตัวสูงขายาวเนี่ย เวลานั่ง Cross ครับ มันจะรู้สึกนั่งแล้วเข่าเนี่ยจะต้องชัน ขาต้องชันอยู่ตลอดเวลาทำให้การขับขี่ระยะไกลๆเนี่ยมันจะเมื่อยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยเป็นเหมือนกันครับ นั่งแล้วจะเมื่อยนั่งแล้วเหมือนแบบต้องชันเข่าตลอดเวลา แต่พอเป็น HR-V ครับ ไม่ว่าจะ EL ไม่ว่าจะ RS เบาะต่ำยืดไปข้างหน้าทำให้ระยะเท้าเนี่ย ยืดไปข้างหน้า หน้าขาของเราเนี่ยครับผมก็จะวางแนบไปกับตัวเบาะเลย มันมีพื้นที่ให้เรายืดขาไปข้างหน้าได้ แล้วถ้าเทียบกับ HR-V ตัวเก่าอ่ะ ตัวเก่าพอผมขับทางไกลยาวๆอ่ะ การวางเข่า การวางขาฝั่งซ้ายนะครับ มันจะชันพอสมควรทำให้ขับขี่ไกลๆเนี่ย HR-V ตัวเก่าที่ผมใช้อยู่อ่ะ จะปวดเข่า แต่ตัวใหม่เนี่ยที่ขับลงไปหัวหินผมไม่มีอาการปวดเข่าเลย ด้านซ้ายนะ ด้านหลังเองก็เหมือนกัน Cross ก็จะนั่งแล้วก็ต้องชันเข่า แต่พอเป็น HR-V เนี่ยด้านหลังเนี่ยนั่งแล้วยืดขาไปข้างหน้าเนี่ย เบาะรองนั่งมันก็จะรับกับสรีระของขาเราพอดีเลย กลายเป็นว่าจากตอนแรกที่ผมบอกว่า HR-V เนี่ยมันดูอึดอัด แต่มันกลับในเรื่องของการนั่งนะ นั่งสบายกว่าสรีระผ่อนคลายกว่านะครับ การนั่งไกลๆเนี่ยก็จะรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าโอ้ HR-V ทำในจุดของสรีระศาสตร์ในการนั่งทั้งผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าตอนหลังได้ดีกว่า Cross เหมือนกับคุณนั่ง Altis กับ Civic ก็ได้ ลักษณะคล้ายกันครับ Civic ก็คือนั่งต่ำยืดขาไปข้างหน้า Altis นั่งแล้วจะนั่งเหมือนนั่งเก้าอี้หน่อยนะครับผู้ใหญ่จะชอบแบบนั้นกัน แต่สำหรับผมผมว่าท่านั่งของ HR-V เนี่ย ตอบโจทย์ตอบโจทย์ผมมากกว่าสำหรับคนปวดเข่าปวดหลังง่ายอะไรเงี้ยครับผม HR-V จะมีท่านั่งที่ผ่อนคลายมากกว่า น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับเรื่องของความแตกต่างในส่วนของที่นั่งของ Cross แล้วก็ของ HR-V รวมถึงนี่ด้วยช่วงล่างนะครับ บอกไปแล้วอีกสักทีแล้วกัน เนี่ยผมเปลี่ยนเลนให้ดูอีกที ความเร็วต่ำดูการใช้พวงมาลัยเห็นไหมแล้วก็ดูการ ยุบในการเปลี่ยนเลนของเขาดูเฮ้ยเฮ้ย มันจะไม่แม่นเท่า RS ทั้งในเรื่องของพวงมาลัยแปรผัน แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างของ EL ที่จะมีการให้ตัวที่มากกว่านะครับคุณผู้ชมปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยอยากขับสนุกไป RS เลยครับ ตอบโจทย์กว่าช่วงล่างแน่นกว่า ขับขี่ได้มั่นใจกว่า พวงมาลัยแปรผันเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ถ้าคุณอยากได้รถแค่ใช้งาน ไม่ได้เป็นคนที่อยากได้รถขับสนุก หรือไม่ได้เป็นคนที่ขับรถเร็วเนี่ย EL ก็เพียงพอ หรือจะเป็นรุ่น E เลยก็ได้นะ แต่รุ่น E เนี่ยจะเหลือแค่ลำโพง สี่ ตัวนี้ลำโพง หก นะครับ แล้วรุ่น E ไม่มีแอร์หลังด้วย EL จะมีแอร์หลัง แต่ไม่มีช่องจ่ายไฟข้างหลัง ซึ่งแบบ ช่องจ่ายไฟข้างหลังจะมีแค่ในรุ่น RS อันเนี้ยอันนี้ไม่โอเค ช่องชาร์จไฟข้างหลังอ่ะ EL ควรให้ได้แล้วนะ EL ควรให้ได้แล้ว Honda จะ กักอะไรเอาไอ้เลนวอตออกก็ได้แล้วช่องชาร์จไฟข้างหลังให้ EL หน่อยนะครับ เนี่ยพอขับขี่ในเมืองที่เป็นแบบความเร็วต่ำอย่างเงี้ยนะครับ จะยิ่งชัดเลยว่า ต้องใช้พวงมาลัยเยอะกว่าในการเลี้ยวสำหรับ EL เนี่ย แหวเห็นไหมถ้าเป็น RS เลี้ยวชึบเลย ในการอยู่ในเมืองนะครับ ในการอยู่บนถนนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า EL เนี่ยมันจะมีอาการ ให้ตัวของช่วงล่างหน่อยตัวรถจะแบบนิดนึง นะครับ ในขณะที่ RS เนี่ยมันจะ firm มากกว่าเนี่ย ชัดเจนความแตกต่างของช่วงล่างและพวงมาลัยใน EL และ RS ชัดเจนครับว่า ผมชอบ RS มากกว่า แต่สำหรับคนที่ชอบขับรถสบายๆเนี่ยอาจจะชอบ EL มากกว่าครับ ยังไงก็ไปลองขับกันดู รถเริ่มทยอยลงโชว์รูม Honda ทั่วประเทศแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลยสำคัญชุดแต่ง Modulo สำหรับผมชอบมากนะ ชุดแต่ง Modulo ที่ ที่แรกเนี่ยผมยังคุยกับเพื่อนๆเลยยังคุยกับโค้กเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวลองขับ EL ก่อนว่าเผื่อแบบ EL มันไม่ได้ต่างกับ RS มากขนาดนั้น แล้วเราก็แค่แบบซื้อ EL ใส่ชุดแต่ง Modulo ก็พอมันเท่แล้วนะครับ แต่วันนี้ได้ขับ EL แล้ว เรียนกันตรงนี้นะครับว่า ผมซื้อ RS ครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ